สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะ มาเยี่ยมคุณยายนะคะ เอาข้าวต้มให้คุณยาย
แล้วแม่ไปกินเถอะ
นะ
แล้วแม่เป็นแบบ
อันคอยกระไดอยู่นี่ และเป็นเนื้อ
มันเจ็บอัน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อแม็กก่อนเลย ซื้อแม็กก่อนเด้อ เจ็บเอิกนี่บ่ได้ไปหาหมอแล้ว
มาหาหมอแล้วเขาไม่ได้ฉีดยา
หมอไม่ได้ฉีดยาเฮอบ่หมอเขาตรวจเบื้องต้นนี่เลยจ้ะ
ว่าไม่ได้เป็นเพื่อเอ็กซเรย์ก็ไม่เป็นเพื่อ
อ๋อ
แล้วก็เอาเท่าอันนั้นแง่เห็นแบบมันลูกมันละ
อ๋อเนี่ยเบื้องโรคอัน
โควิด
โควิดนั้นบ่ อันเป็นนั่นเลยว่าอันไปเก็บมะกะบกน่ะ
ไปเก็บมากระบอกแล้วมันไม่เห็นหู มันมืดมันแต่ไม่ตก
มันมืดมันจัง
แล้วไป ตกอัน นั้นไปตกหลุมไปตกตะพอง ตกน้องโวย
ตรงห้องห้วย แล้วขึ้นไม่ได้บ่
มันจะหงาแล้วหรอวะ ก็อย่างมากระบอกก็ติแล้วถึงรูปลงไปก็อันนี้ก็ไปตำ ก็อย่างลงไปล่ะ พี่
โอ้ห้องมันเลิก ได้อันนี้นะตำอันตำก็อย่างมะกะบก
ก็อย่าง จ้า
อ๋อ
เจ็บเสียนี่ล่ะ
เนาะมันอันกระแทกแห้งนี่สิเนาะมันลงอย่างแห้งนะ
ดีอัน นี่มันจะหึงจะหองอยู่อันที่นี่นะ แล้วเขาพออัน
บ่
พอน้อยพอเป็นตาน่ะ เห็นแสงเวทเขาสองคนเขาว่าจ้า มาเอาแน่อ้ายมาเอาแน่
เจ้าห้องซื้อนะบ่
ประยูนก็หองพอประยูนเนี่ย
และอันสองอันน้องอะไรอยู่ไกลเดียวใช่บ่
ไก่จะอยู่มันพัดคอยพัดฟังอยู่นี้มันไปอยู่ทางเทิงนี้
อืม
แล้วก็
และมาหาเดียวไม่ได้เลย
มันก็ไม่ลงมานำใดแล้ว
มันฆ่าเรา
โอ้เราจนว่า ก็ละมือแท้ๆนะ เราตัวนั้นก็จนได้ทางไป บิดตัวนั้นพัดลงมาพี่ก็เล่าอยู่แหละ ดูแต่เงินตกเรา
คันห้าวเล่านะมันเฮาหาทางออกยากเนาะ
แหละ
มันหกมันมืด
เสียงอันไปดูบอกพี่เหมือนเขาประกาศหาเฮาเล่า
ใครยังได้ยินอยู่เนาะ
ไปอยู่ไหน
เออ
พอเราได้เห็นเสียงเวทแข่งผิวเขาไปหาเลย โอ้ยว่ามาเอานะอายมาเอานะอาย
ได้เป็นนั่นเลยอัน ทันแม้นว่าอันทันแม้นว่าคิดในความคิดนะ ในความคิดนะทันแม้นว่าลงอยู่หันแล้วพาเดี๋ยวนอนอยู่ห้องโหยหันเลยบ่
ไม่ได้
แล้วนอนอยู่ห้องโหยแล้วมันมีหนาวป่ะจ๊ะได้น้ำอยู่บ่
ไม่ได้หนัง
ไม่ได้น้ำบ่
อืม ใครได้ปลามันมีเจ็บคนมาเจ็บ
เนาะ
อืม
ได้เจ็บอยู่เดี๋ยวนี้กะ
เจ็บที่สุด
ได้กินข้าวแซ่บอยู่บ่
กินลูกกินข้าวตะเก้าก็กินข้าวไม่แซ่บ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ ใบก็เอาข้าวต้มมาให้กินแล้วก็เอาน้ำตาลมากินล่ะ
อืมอันนี้ก็เอาไว้กินเองเด้อ
จ้า
อันนั้น มันละมันไม่ได้อันไม่ได้เป็นหืดหรอกมันแค่อักเสบ
อืมนั่นล่ะ
แค่อักเสบแล้วเขาอยากแก้อักเสบผู้กินอยู่
เออกินยาอันนั้นแล้วยาแก้แล้วสีเม็ดแดง
อืมยาบำรุง
ๆอืม ยาแก้ขัดเขาแก้เจ็บแก้ปวด
อ๋อ อ๋ออ๋อแก้ปวดอักเสบอยู่น้ำเดียว
อืม
เพราะว่าเฮากระแทกลงยางแห้งเด้เนาะ
เออ
และอันมากระบอกมันยังไม่ทิ่มบ่ยังเอามาน้ำอยู่บ่
แก้มันอยู่
อ๋อมันยังแก้
แก้ทั้งกระหยังทั้งถุงนั่นละมองเลย
และเราผ้าได้อยู่บ่บัดนี้นะผ้ามากระบอกน่ะ
จักแล้ว
ดีแล้วจังผ้าเด้อ
จ้า
ดีแล้วจังผ้าแล้วก็ยังมาซื้อ
เดี๋ยววะ ลูกเคยปัดปล่อยแพ้ปัด ปัดเมื่อจะก้อนยังชื่อแป๊บเมื่อไม่เท่ากับเกิบอันทุกเกิบอุด
โอ้อันไปการมากระบอกบ่
มันหายคอยเด้
<laughs>
เปิดก็หายเปิดก็หายล่ะ ไอ้นั่นเออมัน จะไป
เยอะไปเนาะอ้ำมันมีแดดฮ้อนบ่คือหนังตาแดดแท้
คนฟันแห้งหนาว
บ่ มันแดดแห้งอะไรมันแห้งหรอก อ่ะดีไว้ไว้เด้อคุณยายเด้อเอามาเด้อขวัญเอ้ยมาได้มาได้
สาธุสาธุ
โอ
ดู
้
คือเห็นตัวห้องอันนั้น
ฮะ
คือเห็นตัวห้องตกลงนั่นน่ะ
โอ้เขายังไม่ได้ไปซ่อนหวันมาอยู่บ่
นี่
เนาะพ่อไปซ่อนหวันมาแล้วเนาะ
เออ จักงามมือดอก
ไปซ่อนหวันมาสิยังผู้เห็นสิมัน
มันมีแต่ไก่แล้วนำทางอัน เชิงยางเขาอัน คือ เขาในดองนี่นะ
อ่าไม่ได้ดอกมัน
รุดนี่
รุดเนาะโอ้เขาก็ไม่รู้จักหรอก
อืม มันราคาเก็บมั้ง
จ้า
เนี่ยนี่ราคา
อืม
มันลง
ลงลุกสิ
เดี๋ยวนี้มันเรียบมาทางจะหอทางคำเขาไปเอาก็อยู่ที่ทางนั่น
อ๋อ มันมืดเนาะ
เออ
เฮาก็อยู่เคยอยู่เนาะทางเฮามันขาเราแล้วมันลงห้อง
เออ ก็เราแท้
ให้อยู่บ่
ให้ติดตั้งที่ตั้งนิ้วแบบนั้น คือกะหีผากะหี
เกิดก็เฮพาก็เฮ ขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อเดี๋ยวยังสิเขายังเอาไปซ่อนหวันแล้วก็ผู้เห็น
ลูกสาวก็มาคือเฮ้อแม่แก
อืม
เอ็นเรื่องว่ามันเป็น แต่ว่าตกลงมาตายที่เลยไทยนี่วิกรรมเลย
บ่ยังว่าเฮานั่นนั้น
เพิ่งได้มองมือนั่นนี่แล้วมาแบบมันชกมันเจ็บ
เดี๋ยวก็ดีเลยกินยาจังนั้นก็ดีดอก
เจียนวิทย์
ค่อยไปกันเด้อ
จ้าสาธุ
เมื่อเลยค่ะขอบคุณอะไรเมื่อเลยอันขอผู้เห็นแล้วค่อยเห็นค่อยรู้จักค่อยยังพาผู้เห็นเด้อ
จ้า
พาผู้เห็นบอก
ถึงนั้นประเทศเขาไม่มีคนมาหอดตะโกกประเทศมาตุติ่งว่าเดี๋ยวนี้ป๊อบเดี๋ยวให้ถึงว่าเขาน่ะ
นั่นละค่อยก็มีหูมือได้คันเฮาเฮิรนแล้วมันอยู่ไกลแล้วมันมีค่อยได้ยิน
ป๊อบเดี๋ยวให้ถึง ตัวน้องที่เดียวก็มาให้ล่ะ เอ๊ะนั่นว่ามันกินแล้ว
ค่ะ นี่ก็คือน้องสาวคนเมื่อวานนี้นะคะ ที่ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ลงป่าพัดลงป่าคือติด มันมืดมันมองไม่เห็นทางเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
แล้วก็ชาวบ้านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันไปหา ก็เอาคุณยายกลับคืนมา แต่ไม่ได้เป็นอะไรค่ะโชคดีนะคะเนาะที่ยังไม่ได้เป็นอะไรแต่ ปวดหน้าอกนิดหน่อยนะคะ ไปเก็บกระบกนะคะสองพี่น้อง แต่ว่าไปติดอยู่ที่ เหล่า มันเป็นเหล่ามันจะมองไม่เห็นทาง มันจะมืด แล้วก็คุณยายก็ตกลงไปพัดตกลงไปในร่องน้ำที่มันลึกนะคะ แล้วก็เลย หน้าอกกระแทกกับ ตะกร้ากระบอกนะคะ ก็เลยปวดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ และคุณยายนะยังเราจะไปอีบ่
ไม่
เศร้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ
เจ้าล่ะ
ก็คนขยันเนาะคนขยัน
มันจะไป
แม้น
ว่าพื้นเงินคำกับลูกหลานก็อยู่
ได้แต่ว่าความขยันความเฮาเคยเอ็ดเคยไปเนาะนั่งอยู่หมองเก่าผัด มันยังเยอะไปอยู่
ได้บ่ผาน่ะมอง
ได้150
แน่
ตัวเอา
อ่ะ ซื้อผ้ามาผ้ามากระบอกบ่บัดนี้
เออ
คนไม่ได้ผาไม่มี
มาพานี่เอาแบบนี้ได้ตัวนั้นมันบางจะได้ไม่เอาให้จะโดนเงินนะ
ฮะ
แบบนี้ได้
โอ้เราแค่เนี่ยนี้แล้วพากันนะกวนกะ
โอ้และ
และ
ยาย
บ่ายเบื้องที่อันเราไปหามากระบกแล้วเฮแล้วบัดนี้เราเอาตัว
โอ้และเอาซื้ออันใหม่มาแทนให้เรา
เออแล้วเราเงินเฮอแล้วพอดีเพิ่มซื้อไปจะไปซื้อไปพอดีให้ซื้อ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้มีดเล่มใหม่แล้วนะคะ